สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเขียนนะครับเกม การ control นะครับด้วย THREE.js นะครับตัวหนึ่งเรียกว่า first person control นะครับก็คือเป็นลักษณะของเกมที่ เล่นเป็นแบบ first person นะครับก็คือไม่มองไม่เห็นตัวผู้เล่นนะครับ แต่ว่าเราสามารถ control นะครับกล้องให้เคลื่อนที่นะครับอย่างเช่นซ้ายขวานะครับ ไปข้างหน้าเดินถอยหลังนะครับ โดยคีย์ที่ใช้ก็คือ WASD นะครับ W ไปข้างหน้า นะครับ A ไปซ้าย นะครับ S ถอยหลัง D ไปทางขวานะครับ หรือว่าจะใช้ นะครับคีย์บอร์ดที่เป็นสัญลักษณ์บนล่างซ้ายขวานี้ก็ได้นะครับ ส่วนเมาส์ก็ใช้ในการ เปลี่ยนตำแหน่งมุมกล้องนะครับ ให้หมุนไปทางซ้ายทางขวานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าfirst person เราจะเขียนยังไง นะครับใน THREE.js นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปทำความรู้จักกับ first person control นะครับ ก็ อย่างที่เห็นตะกี้นะครับ first person control นะครับ จะเขียนโดย ตัว class จะต้องส่ง argument เข้าไป 2 ตัวก็คือ camera กับ document element นั่นเอง นะครับ จากนั้นก็มีค่า option นะครับ หรือว่า property อื่น ๆ ให้เราเซตนะครับ อย่างเช่น ตัวที่น่าสนใจก็น่าจะเป็น look vertical นะครับ มองไปข้างบน ล่างได้ไหม look speed นะครับ speed ในการมองซ้ายขวานะครับ default ก็คือ 0.005 เราสามารถเพิ่มได้นะครับ ก็คือ mouse drag on กดเมาส์แล้วให้มัน drag ไปข้างหน้าด้วยไหมอย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับ หรือ movement speed นะครับที่ใช้บ่อย นะครับ movement speed ก็คือการเคลื่อนที่เนี่ยจะเร็วเท่าไหร่นะครับ ค่า default ก็คือ 1 เป็นต้น อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองเขียน first person control กันดีกว่า นะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็ ใน library เราจะต้อง import ต้องมีไฟล์ตัวหนึ่งชื่อว่า first person control.js ซึ่ง ก่อนหน้านี้นะครับบอกเคยในวิดีโอก่อนหน้าเคยบอกไปแล้วว่าเราสามารถเลือกนะครับตัว library ตัวนี้มาใช้ได้ยังไงนะครับ แล้วก็นำเข้ามาให้เรียบร้อย นะครับ จากนั้น ก็เหมือนเดิมนะครับ เราจะไปที่ template เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ duplicate ตัว template เรานะครับ ถ้าลืมก็ไปดูในช่วงแรกๆนะครับ เราจะมีวิธีการสร้าง template ไว้อยู่ อ่ะ ก็ first person lab แล้วกัน นะ first person control นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราจะต้อง add นะครับ import script ตัว first person control มาก่อนนะครับ ซึ่งอยู่ในโฟลเดอร์ library นะครับ ก็ขอ rename ก่อนแล้วกันนะครับ อยู่ในโฟลเดอร์ lib first person control นะครับ จากนั้นตัว template เราก็ไม่มีอะไร มีแค่แสงนะครับกับตัว debug แล้วก็ตัวกล้องนะครับ แล้วก็ตัว render ที่เป็นสีดำข้างหลังนะครับอ่ะโอเค จากนั้นตัวแปรที่น่าสนใจนะครับที่ต้องการก็คือ person แล้วกันนะครับ ก็เป็นตัว first person control ที่เราจะสร้างนะครับ จากนั้นก็ตัว first person control นะครับ ตอนที่อัปเดตนะครับ จะต้องใส่ค่า delta เข้าไปนะครับ ซึ่ง delta ตัวนี้นะครับจะมาจาก tree.clock นี่นะครับ delta ค่า delta เข้าไปนะครับ เป็น number หรือ null นะครับ ก็ว่า clock แล้วกันเท่ากับ new tree.clock นะครับ จากนั้นเราก็มีเรื่องของพื้นนะครับ พื้นด้านล่างตะเกียนะครับ ก็คือว่า floor แล้วกันนะครับ เป็นพื้นนะครับ อย่างแรกเลยที่จะสร้างก็คือตัวพื้นนั่นเองนะครับ ก็ let geo เท่ากับ new tree dot mesh dot plane geometry นะครับ ก็คือสร้างเป็นแผ่นกระดาษธรรมดาตัวหนึ่ง แล้วก็เอาภาพแปะลงไปนะครับ ก็ขนาดเท่ากับ 1,000คูณ1,000 แล้วกันนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส จากนั้นก็ใส่ตัว segment นะครับ ทั้งแนว height แล้วก็ vertical แล้วก็ horizontal นะครับ segment ก็เอาสัก100คูณ100แล้วกันนะครับ สร้างตารางขีดตารางลงไปนะครับ จากนั้น let mat นะครับ ส่วนประกอบก็มี new tree dot mesh พง material นะครับ option ของเราก็จะ map กับตัวภาพนะครับ ดังนั้นอย่างแรกเลยเราก็ต้องมีภาพก่อนนะครับก็ขออนุญาตหาภาพ ก็อย่างเช่น wood texture material นะครับ ก็จะพอมีอยู่นะครับ เราก็ลองหาเรื่องมาสมมติชอบสีแบบนี้นะครับ ก็ wood 2แล้วกันนะครับ เราเคยมี wood ที่ 1 แล้ว จากนั้นก็อัปโหลด wood 2 เข้าไปใน texture นะครับ ก็ texture นะครับ เท่ากับ new tree dot texture loader dot load นะครับ load texture slash ด้วย wood 2 .jpeg นะครับ ตามนี้นะครับ จากนั้นก็เราก็ map texture ตัวนี้ map texture ตัวนี้เข้าไปนะครับ จากนั้นตัวแปร floor ของเราก็ new tree dot mesh นะครับ geo กับ map นะครับ จากนั้นก็ scene dot add ตัว floor พื้นของเราตัวนี้เข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับแน่นอนนะครับ ตอนนี้แสงอยู่ที่จุด00นะครับ ตัวพื้นตัวนี้ก็อยู่จุด00แน่นอนเราคงจะไม่เห็นหรอกนะครับ จากนั้นเราก็คงจะเอาแสงขึ้นไปสูงขึ้นไปในแกน y สัก 100 x y z เนาะ z ถอยลงมาสัก 100 ดูว่าเราจะเห็นไหมนะครับ ก็กลับเข้าไปดูที่เว็บไซต์นะครับ ก็ lab first person control นี่นะครับ ก็เราจะเห็นเป็นภาพเดียวถูกแปะลงไปเลย ซึ่งแน่นอนมันไม่น่าจะ work เพราะว่าภาพมันจะดูแตก เพราะว่ามันขยายออกมาให้เต็มพื้นที่ 1,000คูณ1,000 ของเรานะครับ ดังนั้นเรามีวิธีนะครับของการใช้ texture นะครับ ก็ใช้ wrap s นะครับ wrap s ก็คือห่อเข้ามาในแนว horizontal ก็คือแนวขวางนะครับ แล้วก็ wrap t นะครับ ก็คือแนวตั้งนั่นเองนะครับ thre dot repeat wrapping นะครับ ถ้าจะ wrap s แล้วก็ wrap t ก็เหมือนกัน จากนั้นก็ texture dot repeat dot set repeat มี s ถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณสัก 15คูณ15 แล้วกันนะครับห่อรวมกัน 15 รอบนี่นะครับ มันก็จะห่อรวมกันแบบนี้นะครับ ซึ่งจะดูแตกนะครับ เพราะว่าภาพมันยังไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ จากนั้นก็ เราจะทำการ เอาแผ่นกระดาษเนี่ยหมุนนะครับในแกน x 90 องศาเพื่อที่จะทำให้มันกลายเป็นพื้น ตอนนี้นะครับมันยังไม่หมุนเราก็จะเห็นเป็นภาพแบบนี้ นะครับเราจะหมุน 90 องศานะครับ การหมุน 90 องศานะครับก็จะมี วิธีการหมุนนะครับก็คือการใช้ math basic เบื้องต้นก็คือการใช้ค่า pi นั่นเองนะครับ math.pi มาช่วยแต่ว่า pi เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ ขออนุญาตเปิด สไลด์นะครับ เรื่อง basic math แป๊บหนึ่ง basic math for game นะครับ ขอย้อนกลับไปดูหน่อย นะครับโอเคนะครับ ก็การหมุน 90 องศา นะครับ ก็คือพายส่วน 2 นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหมุน นะครับพายส่วน 2 กัน นะครับ ก็ floor dot rotation นะครับ <coughs> dot x นะครับ หมุนในแกน x นะครับ การหมุนในแกน x ก็จะทำให้เราได้ผลลัพธ์ นะครับ ไม่ใช่ตัวนี้ นะครับ ก็สมมติภาพตะกี้นะครับ มันเหมือนกับภาพสีแดงตัวนี้นะครับ การหมุน 90 องศาในแกน x ก็จะช่วยให้มันสามารถที่จะพับลงมานี้ นะครับ กลายเป็น สีแดงก็จะถูกพับมาตรงกันกับสีน้ำเงินตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็เนื่องจาก plane geometry มันตอน add มันไม่ได้เซตนะครับ ให้มันหมุนเนาะนะครับ เราก็ต้องหมุนเอง นะครับ เป็นต้นโอเคนะครับ สมมติตัวนี้เป็นสีแดงอยู่ หมุนแกน x นะครับ ทีนี้สำหรับตัว plane เมื่อสักครู่ dot x เท่ากับ ลบ math dot pi ส่วน 2 ทำไมต้องใส่ลบ เพราะว่ามันจะได้หมุนไป ทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกา โอเค นะครับ เมื่อหมุนแล้วแน่นอนนะครับ มันก็จะหายไปเพราะว่านะครับ กล้องกับตัว plane geometry เมื่อสักครู่มันอยู่ในระนาบเดียวกันกับกล้องเลย มันก็เลยมันบางมากนะครับ มันก็เลยมองไม่เห็น ดังนั้นเราก็แค่เลื่อนกล้องขึ้นไปนิดหนึ่ง ประมาณสัก 10 แล้วกัน นี่เราอยู่บนพื้นเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็แสงก็อยู่ข้างบนนะครับ กระทบลงมาที่พื้นนะครับ พื้นก็จะสะท้อนนะครับมาเข้าที่กล้อง แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มี first person control เลยนะครับ เราก็เริ่มเขียน first person control กัน โดยที่ person ของเราเนี่ยนะครับตัวแปร person เท่ากับ new 3 dot first person control นะครับ ซึ่งในนี้ก็ใส่ camera ก็คือกล้องเข้าไป จากนั้นก็ renderer dot dom element document element จากนั้นเราก็เอาไปอัปเดตในฟังก์ชันเรื่องฟังก์ชัน render ก็ dot update นะครับ จากนั้นก็ใส่ค่า delta เข้าไปก็คือ clock dot delta get delta get delta clock นะครับ เนื่องจาก clock เราเคยสร้างไว้แล้วข้างบนนี่ tree dot clock นะครับ จากนั้นก็ลองกดอัปเดตดูเห็นไหมเราเคลื่อนที่ได้แล้วนะครับ เดินหน้าถอยหลังแต่มันช้ามากนะครับ ดังนั้นเราก็เซตค่า property ให้มันนะครับ หรือ option อื่นๆนะครับ ก็แน่นอนนะครับ เดินช้าก็ต้อง set dot movement speed เท่ากับ100ดูสินะครับ จะเร็วขนาดไหนนี่เร็วแล้วนะครับนี่ตกมาข้างล่างด้วยนะครับ หรือมันบินขึ้นไปตามอันนี้ก็ได้นะครับ ตามเมาส์ของเรานะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ช้านะครับ ก็อาจจะเซตเพิ่มอย่างเช่นสมมติเกมเนี้ยหมุนกล้องได้เฉพาะซ้ายหรือขวานะครับ เราก็สามารถที่จะเซตค่านะครับ ค่าอะไรลืมเหมือนกันนะครับ ก็กลับไปดูตรงนี้นะครับ ที่ document ของมัน มันบอกว่า look vertical เป็น boolean นะครับ vertical look around นะครับ default true look vertical เป็นจริงนะครับ อาจจะดังนั้นก็จะเซตค่า look vertical เท่ากับ false นะครับ person dot look speed look speed default คือ 0.005 ก็ 0.05 ดูสิ 0.5 ดูสินะครับ นี่ก็จะลุก vertical ได้เร็วขึ้น นะครับ ทีนี้ก็วิ่งได้เฉพาะบนพื้น นะครับมันนี้ วิ่งไปก็เจอขอบนะครับ วิ่งออกไกลก็ห่างออกจากแสงมาเรื่อยมันจะค่อยๆมืดนะครับตัว Mesh พง Material ก็มีการสะท้อนนะครับ จากตรง แสงให้ด้วยเหมือนกันโอเคนะครับ ก็นี้ก็คือ first person control นะครับ ก็ พอที่จะทำให้เราสามารถสร้างเกมนะครับ แนว first person ได้ แต่ว่าตอนนี้เราก็ต้องอาจจะเพิ่ม object หรือวัตถุนะครับ หรือว่าตัว นะครับโมเดลเข้ามาในพื้นที่ของเกมด้วยนะครับ เพื่อที่จะทำให้ เกมดูน่าสนใจนะครับ แล้วก็ตามที่เราดีไซน์ นะครับ ในฐานะเป็นสาย programming ก็ต้องเขียนโค้ดให้ดีที่สุดนะครับ เพื่อให้เกมนั้น เล่นได้smooth นะครับ ส่วนคนที่ปั้นโมเดลก็ต้องปั้นมานะครับให้สวย ลองสร้าง Object นะครับ Basic Geometry ใส่เข้าไปดีกว่านะครับ ก็ นะครับ สมมติสร้างเพชรใส่เข้าไปสัก 100 ชิ้นนะครับ แล้วก็ Random วางดูซิ นะครับ ก็การ สร้างเพชร 100 ชิ้นก็อาจจะใช้เรื่องของ Geometry ที่เรียกว่า อะไรนะ ตัวนี้ นะครับ Octahedron Geometry นะครับ ใส่รัศมีเข้าไป นะครับ แล้วก็วน loop ก็เอา Geometry กับ Material มานะครับ Geo ของเราก็เป็น Octahedron Geometry รัศมีก็ประมาณสัก 10 แล้วกัน Default ค่านี้คือ 0 ก็ใช้ Mesh พง Material นะครับ ก็ Color สีแดงแล้วกัน Red Green Blue ไม่เอา โอเค จากนั้นก็ตัว Diamond ของเรานะครับ แต่ละตัวก็ New tree dot mesh นะครับแล้วก็วนลูปธรรมดานะครับ geo กับ mat นะครับจากนั้นก็ scene dot add นะครับ diamond แต่ละตัวลงไปนะครับ ก็แน่นอนมันจะอยู่ที่จุด 000 นะครับ ในเบื้องต้นก็รอดูก่อนว่ามันเข้าไปไหมนี่นะครับ ตัว diamond สีแดงเรามาแล้วนะครับ จากนั้นก็ set position ให้มันหน่อยนะครับ diamond แต่ละตัวมันมีอยู่100ตัวนะครับ dot position dot x บวกเท่ากับ i คูณ 100 แล้วกันi คูณ 50 แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันอยู่ห่างกันออกไปว่า Position เขียนผิดอีก P O S I T I O N นะครับ position dot x นะครับ อ๋อเท่ากับนะครับ ใส่คืน เห็นไหมนะครับ มันก็จะยาวออกไปนะครับ แบบนี้ก็ได้ แต่ว่าเราอาจจะใช้วิธี random นะครับ ก็เราสามารถแต่ว่าให้มันขึ้นมาก่อนในแกน y นะครับ เนื่องจากว่ามันรัศมี 10 แน่นอน เราเอาขึ้นมาอยู่บนพื้นนะครับ เท่ากับ 5 แล้วกันนะครับ มันน่าจะลอยอยู่บนแผนที่เราพอดีนะครับหรือว่า 10 นะครับนี่นะครับ จากนั้นเราก็หมุนมันสักหน่อยนะครับ วนลูปเหมือนเดิมนะครับ Dot rotation dot y นะครับ บวกกับ 0.0102 แล้วกันกดโดนเลข 2โอเคตัว diamond มันก็จะหมุนนะครับ อยู่ในพื้นที่ของเกมของเรานะครับ จากนั้นก็อาจจะวางในตำแหน่งที่เป็นลักษณะของ random นะครับ math dot random นะครับ ก็ random ในพื้นที่ทั้งหมด 1,000 นะครับ ก็คูณ 1,000 นะครับ ลบออก 500 นะครับ เพราะว่าเรามี 2 ส่วนนะครับ ไปในแดนลบ 500 ไปบวกอีก 500 นะครับ ดังนั้นค่า random จะได้ 0 จนถึง 1,000 นะครับ เราลบออก 500 มันก็จะอยู่ในพื้นที่นะครับ ในแกน x นะครับ อยู่แบบสุ่มนี่นะครับ มันก็จะไม่ออกจากกรอบนะครับของแผนที่ของเรา จากนั้นก็ที่เหลือก็ลองสุ่มในแกน z ด้วยนะครับ ก็เพราะว่า พื้นที่ตรงนี้นะครับก็คือเป็นแนวขวางก็คือแกน x นะครับแนวลึกก็คือแกน z นะครับเราไม่ได้ขึ้นข้างบนหรือลงข้างล่างนั่นเองนะครับก็ random นะครับตัว Diamond ก็จะอยู่ในพื้นที่ของเกม เราก็อาจจะออกแบบเกมนะครับอย่างง่ายๆนะครับ อาจจะมีไฟล์ config นะครับเพื่อที่จะโหลดนะครับข้อมูลพวกนี้เข้ามาใส่ในเกมก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือทำอย่างง่ายๆนะครับ ก็คือการ random นั่นเองนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับเอาโฟกัสไปที่เรื่องของ first person control นะครับ แล้วก็หวังว่าจะสามารถเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ เพื่อที่จะทำให้เกิด interaction อย่างอื่นนะครับได้นะครับ อย่างเช่นเรื่องของการ input ร่วมกับ event นะครับ คลิกเพื่อที่จะยิงกระสุนออกไปเป็นต้น หรือคลิกเพื่อที่จะเกิด action ในการตีโจมตีนะครับ แล้วก็ อาจจะมี รูปดาบนะครับอยู่ข้างหน้าผู้เล่นนะครับที่เป็น first person ก็ได้อ่ะนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ